สวัสดีครับวันนี้ผมชแนลผมจะมาอัด
แตกหนึ่ง
Minecraft เซิร์ฟซีนะฮะ โอเค นะฮะเซิร์ฟอะไรก็ว่ากันไป
แตกสอง
กันแล้ววะ โอเคนะ
แตกสาม แตกสี่
เราก็จะมาในการฆ่าคนนะฮะ แล้วก็ฟาร์มของเรื่อยๆเป็น เข้าเซิร์ฟมาด่วนๆนะฮะ ถ้าอยากลองเล่นก็เดี๋ยวผมจะเอา IP ไว้ให้ใต้เซิร์ฟ เฮ้ยใต้คลิปใต้เซิร์ฟ
เอาแตกหนึ่งเอากูแตกเลย
มึงดูคลิปไม่ใช่เหรอ
มา จะได้บอกสิ
นะฮะ
เอ๊ะตัดคลิปเลยบอกสิ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นฟุกอัดนี่อยู่นะฮะ มาดูกันดีกว่า โอ้ดรอป ผมไม่เอากระสุนนั้นนะฮะ
มาร์ค
ได้สกานะฮะ เนี่ย
มาร์ค
ของมันจะ drop อย่างเงี้ยเลยฮะ
มาร์ค
มึงหมายถึงใคร
อะไรมึงอะไร
ฟักพง ในรายการพันธพงศ์ CS นะฮะ C เอ้ย CH CH ถูกละนะฮะ
อยากดูคลิปฟุก
ตอนนี้ผมก็มี intro ใหม่มาเรียบร้อยนะฮะ เย่กดทำได้ เฮ้ย ตกใจไปเลย ออกเซิร์ฟเมื่อไง <laughs> นั่นแหละการเกรียนของเซิร์ฟนะฮะ
ฟุกมาแล้ว
งั้นผมขอจบ ไม่อยากจบนะเนี่ย
โอ้สิมาแล้วฟุก จะจบทำไมมาจบทำไมอะฟุก
จบดีกว่านะฮะ โอเค งั้น
ไอ้ฟุก
อะไร
เฮ้ยสิจะตายเนี่ย
อันนี้คลิปโปรโมทเซิร์ฟไหมครับ ไอ้นี่ฮะ IP ครับ นี่นะฮะ ตามนี้นะ เซิร์ฟก็เป็นอย่างนี้ครับ เวอร์ชัน 1.7.2 นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ
ไปเล่นวอซีต่อ